Bladeguard Veteran คือ Primaris Space Marine ระดับทหารผ่านศึกที่มียุทธวิธีการรบในระยะประชิดเป็นหลัก พวกเขาคือเหล่า Primaris Space Marine ที่ได้พิสูจน์ตนจนได้รับเกียรติในการบรรจุลงใน First Company อันทรงเกียรติของ Chapter ร่วมกับหน่วย Terminator ผู้แข็งแกร่งและ Sternguard ผู้ช่ำชอง และได้รับสิทธิ์ในการยืนเคียงข้างกับเหล่าพี่น้อง Firstborn ของตน หรือแม้แต่ผู้ที่เป็น Veteran Marine ที่มีอยู่ก่อนแล้ว และได้ผ่านการผ่าตัดสู่ Rubicon Primaris การถือกำเนิดของหน่วย Bladeguard นั้นมาพร้อมกับประวัติศาสตร์ของ Primaris คือช่วง Ultima Founding Bladeguard Veteran เป็น Astartes ที่มุ่งเน้นในการต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก ทำให้ได้รับการติดตั้งยุทโธปกรณ์คล้ายกับอัศวินผู้สูงศักดิ์ในตำนานโบราณของเทอร่า มือกุมดาบชั้นยอด Mastercraft Power Sword และโล่ Indomitus Storm Shield ที่มีเครื่องสร้างเกราะพลังงานในตัว ด้วยดาบและโล่ที่มีคุณภาพสูงยิ่ง ทำให้ต้องใช้เวลาเกือบหนึ่งทศวรรษในการสร้างขึ้นมาในแต่ละชิ้น ทำให้พวกเขาคือนักรบผู้ไม่อาจหยุดยั้งได้ของมวลมนุษยชาติ เคลื่อนพลไปข้างหน้าอย่างไม่ลดละ พร้อมกับยกดาบสูงเด่นราวกับเป็นภาพจำลองแห่งอัศวินผู้ทรงเกียรติในตำนาน ในสนามรบ พวกเขาจะยืนอยู่ในแนวหน้าของสมรภูมิ ในยามที่ต้องการพลังในการรบระยะประชิดที่ไร้ผู้ต้านทาน ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ของ Space Marine ที่ถูกฝึกปรือจนแหลมคมดุจดังมีดทำให้พวกเขาสามารถต่อสู้กับศัตรูได้ทีละหลายตนในเวลาเดียวกัน หรือแม้แต่ในการประลองของยอดนักรบที่ต้องใช้ทักษะในการป้องกันและการโจมตีเชือดเฉือนก็ล้วนแต่เป็นความสามารถที่ Bladeguard Veteran มีทั้งสิ้น ในฐานะสมาชิก Veteran ของกองร้อยที่หนึ่งอันทรงเกียรติ Space Marine ผู้เกรียงไกรเหล่านี้ล้วนผ่านการศึกมาอย่างโชกโชน เพื่อรักษาไว้ซึ่งความอยู่รอดของอิมพีเรียมในสมรภูมิที่นับไม่ถ้วนทั่วทั้งกาแล็กซี่ พวกเขาจึงเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความพิโรธของมวลมนุษยชาติ เมื่อพวกเขาออกเดินหน้าเพื่อทวงคืนดวงดาวอันชอบธรรมของจักรพรรดิท่ามกลางหมู่ดวงดาว